หา Robux กันนะครับ
โดนล้างข้างวังพิธี หลังจากนั้นข้าก็
เข้าไปใน Play Store นะครับ
บ้า
เข้าใน Play Store
เธอจงใจยั่วเขาเองเปล่าวะ เป็นหมอผีนะเว้ย
นะครับ
ไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอกมั้ง
แล้ว
เนาะ
ก็พิมพ์ว่า Robux นะครับ
โอ๊ยทำไมเจ้าถึงเข้าข้างมันจัง หรือว่า
Robux นะครับ แล้วก็ โหลดแอปนี้มานะครับ นี่ Robux นะครับ จะ นี่ครับ เราก็น่าจะเป็นของคนนี้นะครับ ครับ อ่ะ แล้วจากนั้นนี่ครับ เราก็โหลดแอปมาที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ครับ Robux นะครับ กดเข้าไปนะครับ นี่แล้วเขาก็บอกว่าให้รอ5 นาที แล้วก็กดไปตกลงเลยนะครับ เขาบอกให้เราพิมพ์ชื่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชื่อ
และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
ของเราใน Roblox กันนะครับ
เมื่อผลจากการทำเสน่ห์ติดปีกแข็งของพวกข้าทำให้เจ้าหลวงกลายเป็นบ้า
นะครับชื่อของผมก็เป็นตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ชื่อของผม
ว่าจะหา
ชื่อของผมก็ไม่ค่อยยากหรอกนะครับ
คราวนี้เข้าทางอีหมอผีหน้าเงิน เรียกเงินก้อนโตได้หนำใจกว่าที่เคยได้จากพวกข้า
นะครับนะ แล้วเรา พอจากที่เราดูรูป พอจากที่เราดู ชื่อเราเสร็จนะครับ ให้เราเนี่ยกลับมาที่ตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็พิมพ์ชื่อของเรานะครับ ชื่อของผมก็จะเป็นแบบ อย่างนี้นะครับ ในที
มันขึ้นหน่อยแท้ บ่พอ
น้อยเหรอ
มันหน่อยโพดบ่พออีกแล้ว ลูกเจ้าตายเด้ นั่นนั่นเห็นบ่
นะครับนี่ชื่อของผมก็เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคพอเราได้เสร็จปั๊บนะครับ แล้วเขาก็บอกนี่ครับแล้วเขาก็บอกว่า ห้ามเติม
จากความวุ่นวายทั้งหมดนี้
Robux เกินประมาณ5,000 Robux นะครับ
เพื่อความยุติธรรมของเจ้าหญิงทั้งองค์
ผมก็จะเอา 80ครับ 80
และเพื่อไม่ให้เจ้าหลวงเสี่ยงอันตรายอีก
ครับ
พระมหาเทวีเลยจัดการแข่งขันทอผ้าขึ้น
80นะครับ แล้วก็กด โอเคได้เลย
คุณเคยเห็น M24 ที่มันเครื่องเก็บเสียงไหมหรือคุณเคยต้องการจะใส่ปืนไรเฟิลซุ่มยิง 50 นัดไหมใน Arena Breakout ทุก
การโฆษณาเราก็ไม่ต้องอะไรไปสนใจนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าให้124 ชั่วโมง แล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ
จำพวกกูไม่ได้เหรอ
นี่ ตรงนี้ครับ
นี่แหละเพื่อนพวกเธอ
ไป
แต่เขาระลึกชาติอยู่ ก็เลยจำเรื่องในชาติก่อนได้
เปิดนะครับ
แต่จำเรื่องในชาติปัจจุบันไม่ได้
แต่ถ้าเกิด
เพราะมันทำกรรมไว้เยอะ ไม่เหมือนพวกคนรวยกูที่เขาจำได้ทุกชาติ
124 ชั่วโมงก็แบบ
ต้องให้อีหมอผีไปแก้กรรมก่อน
อันนี้นะครับ
เพื่อนพวกเธอถึงจะกลับมาเป็นปกติ
ก็แบบ
คุณเคยเห็น M24 ที่มันเครื่องเก็บเสียงไหมหรือคุณเคยต้องการจะใส่ปืนไรเฟิลซุ่มยิง
ประมาณแบบ
50 นัดไหมใน Arena Breakout ทุกอย่าง
ก็แบบต้องรอไปอีกวันนะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้ว่ายกเลิกนะครับ ไป
นะฮะ
หรือใครที่ รอ Robux เป็นวันวันหรือแบบ รอเป็นเดือนๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เผื่อผมจะมา โหลดผิด แอปนะครับ ผมก็ ขอ
เห็นแล้ว
อภัยนะครับ
ผ้าสิ้นคำเพ้อ ของท่านสารพี ผืนที่เก่าแก่ที่สุด อยู่หม่องที่มันเป็นตู้ เป็นห้องจัดแสดง
บ๊ายบาย